สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ก่อนที่จะไปเฮ็ดงานนะพี่น้องก็อยากมาอัดคลิป อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ถามเข้ามาว่าอยากมาอเมริกาอยากมาอเมริกาอยากมาทำงาน อยากย้ายประเทศมาอยู่นี่สิมาแบบใดนะพี่น้องก็คือว่าอ่าที่สำคัญนะพี่น้องมันยากมากๆคือเรื่องวีซ่าวีซ่ามามาอเมริกานี่คือว่าหินหินสุดๆนะพี่น้อง วีซ่าท่องเที่ยวน่ะ คือว่ายื่นอยู่ร้อยคนก็จะผ่านอยู่ดอกประมาณห้าคนสิบคนถึงบ่บุนี่ มันแล้วแต่ดวงน่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเออเจ้าสิมีเงินหลาย เจ้าสิรวย เจ้าสิผ่าน มันบ่แม่นเด้พี่น้องวีซ่าท่องเที่ยวของประเทศนี้เนาะประเทศอเมริกานี่มันขึ้นอยู่กับดวงแม่นแม่เจ้าสิมีเงินหลายปานใดก็ช่างเป็นเป็นเรียนจบสูง เป็นอั่นทำงานข้าราชกอกราชการก็ยื่นวีซ่าท่องเที่ยวก็บ่ผ่านนะพี่น้อง มันแล้วแต่ดวง บางคนบ่มีเงิน มีเงินติดกระเป๋าแค่บ่กี่หมื่น ผ่านก็มีก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอากฎเกณฑ์ใดมาตัดสินนะพี่น้องก็ลองยื่นเบิ่งก็แล้วกัน คือว่าบ่อยากเว้าให้แบบว่าอั่นตัดความหวังของซุผู้ซุคนก็เนาะทุกอย่างมันก็บ่ลองบ่ลองก็บ่รู้ก็ว่าวีซ่าท่องเที่ยวมาเฮ็ดงานได้บ่ก็ตามหลักมันน่ะพี่น้อง ตามหลักกฎหมายบ้านเมืองเขา วีซ่าท่องเที่ยวบ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้ แต่ว่าส่วนมากนะพี่น้องคนไทยที่มาวีซ่าท่องเที่ยวก็จะมาแอบทำงานกันนะพี่น้องบ่ได้สนับสนุนเด้พี่น้องไม่ได้สนับสนุนให้มาทำงาน แต่คือว่าเขาสามารถมาได้มาทำงานหาเงินได้เขาก็อยากเฮ็ดงานในช่วงมาท่องเที่ยวบ่มีไผดอกจะมาแบบว่าก็อาจจะมีนะพี่น้องแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบว่าคนที่มีเงินอีหลีพู้นล่ะตั้งใจมาเที่ยวอีหลีพู้นล่ะแต่ว่าส่วนมากเขาจะมาทำงานกันนะพี่น้องมาแอบทำงานกันถามว่าอ่าทางรัฐบาลทางเอ่อกรมแรงงานเขาบ่ตรวจบ่หยังบ่บ่ค่ะพี่น้องเขาเจ้าบ่บ่ตรวจคืออ่าประเทศเกาหลีประเทศนะบ่บ่ได้ลงตรวจตมบ่ได้ลงตรวจแบบนั้นเฮ็ดงานส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดงานก็จะเฮ็ดแบบอ่าจะรับเงินสดก็จะตำรวจก็สิบ่มาวุ่นวายบ่มาตรวจตมบ่ลงตรวจอะพี่น้อง คือว่าก็ผู้ลางคนก็มาวีซ่าท่องเที่ยวก็มาได้ผัวได้เมียอยู่นี่ก็มีก็อยู่ต่อเลย หรือว่าผู้ลางคนมาท่องเที่ยวบ่เมือเลยก็มีนะพี่น้อง มาแบบอ่าอยู่แบบโรบินฮูดจั่งซี้เมือเทื่อเดียวว่าซั้นรวยจั่งเมือเทื่อเดียวก็มีคือกัน หลายๆคนก็มาได้เมียได้ผัวก็แต่งงานยื่นเป็นอั่นแบบถูกต้องตามกฎหมายอยู่นี่ก็ก็ได้คือกันนะพี่น้องนั่นล่ะ คือว่าก็บ่ได้สนับสนุนอันนี้คือว่าชี้แจงสู่ฟังเดะ <laughs> เอออย่าอย่าสิคิดว่าข้อยสนับสนุนเดะคือว่าเว้าสู่ฟังว่าอ่าแนวทางมันมาแบบใดจั่งสิมาได้นะพี่น้องวีซ่าท่องเที่ยวหนึ่ง อ่า กรีนการ์ดลอตเตอรี่มันจบไปแล้วเนาะมันจบไปวันที่แปดข้อยก็บ่ได้มาเว้าคลิปสู่ฟังว่าข้อยคายากในการเปลี่ยนแปลงชีวิตข้อยน่ะพี่น้อง กรีนการ์ดลอตเตอรี่น่ะมันจะเปิดปีละเทื่อแค่นั้นมันจบไปแล้ววันที่แปดนี่ล่ะเป็นเดือนหนึ่งปีละเทื่อเดือนหนึ่งก็รอปีหน้าผู้ใดอยากสมัครเป็นลอตโต้อั่นกรีนการ์ดลอตเตอรี่เพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าวีซาท่องเที่ยวนะสำหรับข้อยคิดว่าเพราะว่าคนไทยน่ะได้เอ่อโควตานี่หลายมากๆมาแบบ ได้มาแล้วก็ได้มาแบบถูกต้องตามกฎหมายได้กรีนการ์ดได้ work permit เลยนะพี่น้องนั่นล่ะ แล้วก็อันที่สามนะพี่น้อง อันที่สามก็จะเว้าแบบไปไวๆเด้อพี่น้องว่าก็จะฟ้าวไปเฮ็ดงาน อันที่สามคือว่าประสบการณ์ของข้อยเอง หาผัวฝรั่งนะพี่น้อง หาผัวฝรั่งเลย นี่ล่ะสำหรับข้อยคือว่ามันง่ายที่สุดสำหรับข้อยแล้วเนาะถ้าเพราะว่าญาติพี่น้องหยังก็บ่ได้มีได้มาประเทศนอกก็จักเขาสิมาจั่งใดก็คือว่า ง่ายที่สุดสำหรับข้อยคือว่าหาผัวฝรั่งก็อาจจะยากสำหรับหลายๆคนเนาะก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสะดวกทางใดนะพี่น้อง หาผัวฝรั่งก็หาแบบว่า เอ้า กูบ่ได้ภาษา กูบ่ได้ไปเห็นหม้องอยู่เอ่อดงฝรั่งหลายๆกูสิหาจั่งใดน่ะพี่น้องหลายคนคิดแบบนี้แม่นบ่หาทางเว็บไซต์หาคู่เด้อพี่น้องข้อยก็เจอผัวข้อยเนี่ยอยู่เว็บอยู่ทางเว็บไซต์หาคู่ไทยเฟอร์ดิ้งเนาะก็คุยกันอยู่ประมาณหกเดือนก็เลาก็ยื่นวีซานะพี่น้องยื่นวีซาคู่หมั้นได้มาก็จั่งได้มาเดะพี่น้องบ่แม่นว่าสิได้มีเงินแล้วก็มาได้ง่ายๆบ่แม่นว่าหลายๆคนก็ถามมาว่าค่าตั๋วเครื่องบินแพงบ่อย่าไปคิดค่าตั๋วเครื่องบินพี่น้อง อย่าไปคิดเลยประเทศนี้คิดเรื่องว่าจะยื่นวีซาแนวใดให้ผ่าน ก่อนก่อนอื่นเนาะยื่นวีซาแนวใดให้ผ่านเท่านั้นเอง มาถึงแล้วบ่ต้องย้านตกงานพี่น้อง งานเยอะแยะงานบ่จักอึดเออจนได้เลือกงานเอาพู้นล่ะคนไทยน่ะ เพราะว่ามันร้านอาหารไทยเยอะมากที่รับสมัครคนแล้วก็สวัสดิการมีพร้อมเดะสวัสดิการดีคือว่าอ่ามาบ่ต้องบ่ต้องถือเงินมาหลายว่าซั่นเถาะเอาค่าแต่ค่าเครื่องมาก็เอาเงินค่ากินมานิดหน่อยแค่นั้น เพราะว่าเขาส่วนมากสวัสดิการทางร้านอาหารเขาจะมีบ้านพักให้ส่วนมากเดะเลือกเอานะพี่น้องมีบ้านพักเราก็ช่วยเขานิดหน่อยแค่นั้นเองสำหรับคนที่เฮ็ดงานในครัวหรือว่าบางร้านเฮ็ดงานเสิร์ฟจั่งซี้คนใดที่ได้ภาษาไปเฮ็ดงานเสิร์ฟงานพนักงานเสิร์ฟจะได้เงินทิปหลายบางบางคนได้เดือนละสองแสนสามแสนก็มีเดะพี่น้องบางคนนะเพราะว่าร้านใดที่มัน busy ยุ่งๆอะเขาเจ้าจะได้ทิปนำลูกค้าหลายนะพี่น้องสำหรับพนักงานในครัวจั่งซี้คือข้อยนี่เฮ็ดงานในครัวก็ก็จะได้เงินเดือนอยู่ประมาณอ่าแสนแสนกว่านะพี่น้องแสนแสนสามนะพี่น้องเฮ็ดงานนั่นบ่แม่นมือผัดเดะเป็นมือแอปมือ appetizer นะพวกของทอดพวกแกงจั่งซี้ก็สิได้อยู่ประมาณแสนสามถ้าเป็นพวกมือผัดที่ข้อยลงในคลิปอะนะได้อันนั่นล่ะมื้อละมื้อละหกพันกว่าได้อยู่พี่น้องผู้ใดที่ผัดผัดเป็นน่ะมีประสบการณ์เขาเจ้าจะจ้างขนาดนั้นบางร้านให้หลายกว่านั้นอีกพี่น้อง บางร้านคือว่าเขา เขาต้องการคน เขาขาดแคลนคนงานว่าซั่นเถาะ เขาก็สิค่าจ้างเขาจะแจ้งจ้างแพงแล้วก็ให้ทิปอีกต่างหากรายวันอีกต่างหากนะพี่น้องนั่นล่ะมาชี้แจงสู่ฟังสำหรับผู้ใดที่อยากมาแล้วก็บ่รู้ว่าสิมาจั่งใดอันดับแรกเลยว่าเออ จะยื่นวีซ่ามาแบบใดดีเท่านั้นเองนะพี่น้องอย่าสิไปคิดเรื่องค่าตั๋วก่อนสำหรับข้อยก็แนะนำได้ส่ำนี้ล่ะมีมีอยู่สองอย่าง เพราะว่าลอตโต้ลอตโต้อั่นลอตโต้กรีนการ์ดน่ะมันต้องเริ่มปีหน้านะพี่น้องมันหมดเขตหมดอายุแล้ว มีแค่สองอย่างสำหรับข้อยน่ะตอนนี้ที่แนะนำคือว่าให้มาวีซาท่องเที่ยว ท่องเที่ยวน่ะก็บ่ค่อยปานใดดอกบ่ค่อยอยากให้เฮ็ดปานใดดอกเพราะว่าย้านเสียค่าธรรมเนียมฟรีซื่อๆเพราะมันผ่านยากมากๆมากที่สุดเลย แล้วก็อันที่สองคือหาผัวฝรั่งอ่าคือว่าก็มีพี่คนหนึ่งถามมาว่าถ้าให้นายจ้างยื่นมาได้บ่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่านายจ้างเขาบ่ยอม เขาบ่ยอมดอกที่จะไปเสียสละค่าเอ่อเวลาเสียเงินยื่นให้เจ้ามาเพราะว่าคุณเป็นใครเออเขาบ่รู้จักเจ้า เขาบ่รู้จักว่าถ้าเขายื่นมาแล้วเจ้าสิมาอยู่นำเขาอีหลีบ่จะมาเฮ็ดงานนำเขาอีหลีบ่แบบว่าเขาบ่เชื่อใจเจ้าว่าซั้นเถาะเพราะว่าส่วนมากน่ะเขาจะยื่นให้ญาติพี่น้องเขามามากกว่า เออทางนั้นขนาดญาติพี่น้องเขาก็ยังบ่ค่อยยื่นก็มีเดะเพราะว่าหลายๆคนที่ยื่นมาแล้วจั่งซี้โอ๊ยปวดแขนเดี๋ยวเด้อกล้องก็จะเป็นสั่นๆเด้อพี่น้อง หลายๆคนที่ยื่นวีซาให้ไอ้คนมาน่ะ ที่ผ่านมานะ คือว่าเสียเวลา มันใช้เวลาโดนพี่น้อง เป็นปีสองปีพู้นระยะเวลาที่รอที่ร้านอาหารที่เจ้าของร้านอาหารที่จะยื่นให้อั่นคนคนอยู่เมืองไทยมานะก็อาจจะเว้าไวๆแหน่เด้อพี่น้องบ่เข้าใจก็ขออภัยเด้อพี่น้องว่าข้อยฟ้าวเว้าใช้เวลาอยู่ประมาณปีสองปีจั่งจะได้รับวีซาผ่านแล้วก็อ่าจ้างทนายมาก็ค่าจ้างก็ถือว่าเป็นแสนเป็นแสนกว่าพู้นล่ะ แล้วก็เอกสารเยอะแยะมากมายนะพี่น้องเอกสารเยอะแยะบัดนี้พอมาแล้วเนาะอันนี้สิเว้ายกตัวอย่างสู่ฟังพอมาแล้วคนคนนั้นมาได้ใบถูกต้องตามกฎหมายแล้วหนีไปอยู่ร้านอื่นน่ะพี่น้องนั่นล่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุคือว่าอ่านายจ้างที่เอ่อเป็นเจ้าของร้านน่ะบ่อยากจะยื่นให้คนไทยมาเนื่องด้วยเหตุผลแบบนี้นะพี่น้องนั่นล่ะยากอยู่พี่น้องถ้ามาอยู่นี่แล้วนะบ่จักอึดงานแต่ว่าคิดแต่อย่างเดียวว่าเฮ็ดจั่งใดจะยื่นวีซาผ่านเท่านั้นเองนะพี่น้อง ผู้ใดโสดก็มองหาผัวฝรั่งอะง่ายดีนะพี่น้องเข้าเว็บไซต์หาคู่สำหรับข้อยแนะนำได้แค่นี้ล่ะก็วีซาท่องเที่ยวลองยื่นเบิ่งก็ได้นะพี่น้องก็บ่ต้องไปเชื่อผู้ใดเอาประสบการณ์ประสบการณ์เจ้าของบ่ลองก็บ่รู้คือว่าล่ะ แต่ว่ามันก็ยากเดะจักหน่อยนะพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะมาพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ